อืม กำลังเตรียมเครื่อง <laughs> เตรียมเครื่องสิหมักเครื่องปิ้งกบ
เตรียม
แกะกระเทียมก่อน
หมักกบปิ้งกบ กินกับตำบักถั่วครับพี่น้อง วิถีชาวนาชาวไร่ ท้องทุ่งนา
เอาใส่ละสะ นี่ถุง ถุงเมื่อกี้อยู่ไสล่ะ
คุณเด็ก
โอ้ <laughs>
โคโรโคโรโคโคปักปักปัก ตำตำตำพี่น้องตำตำ อืม
อืม แค่นี้ละบะ
อ้าว ต่อไปเป็นขั้นตอนหมัก ใส่อะไรมั่ง
<laughs> ใส่เท่าที่มี <laughs> ใส่เท่าที่มี อายิโนโมโตะ ไอ้กล่องอันนั้นอยู่ใส่นั่นอยู่หลังรถอีกอันหนึ่งที่มีซอสนะ
ให้จะมาใส่ซอสกับข้าวบ้า ให้ไปใส่เขาใส่ได้เกลือเขา ใส่ผงชูรส เอาลงไปนะ ใส่กระเทียมโรยลงไป
มันหอมๆเนาะ เกลือใส่ เกลืออยู่ด้านนี้เอาเกลือก่อน แต่ก่อนบ่กินน้ำบ่นะ นะ
บ่กินดอก
<laughs> โคราชโคราชเขากินแต่อะไรนะ
อืม
กินแต่อึ่งบ่
กบนี่เด้อเขากินเย็น
เนี่ยแถบ
ยังมาก็เด็ดตะกอนทงนี่ยังมาก็ได้กบน่ะ
แถบนี้เขากินไหมเนี่ย
กิน
เนี่ย
ฝนตกก็เที่ยวเลยเห็นสมัยตะกอน
แม่นบ่
ก็หากันได้กันตึก
เดี๋ยวจะมาเลี้ยงขายอีกแล้ว
ขายได้แล้ว
เกือบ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 
เขากินกบเดี๋ยวอึ่งมีดอกแถวนี้มีอึ่งดอก
เนี่ย
มีแตะกบ
ในเมืองมันกินแต่อะไรนะกินแต่อะไรอึ่งอะไรเงี้ยน่ะ
แถวจังหวัดเขากินอึ่ง
เออ เป็นบางพื้นที่เนาะ
ทุกอย่าง
หมักทิ้งไว้สักครู่
พ่อบ่เกลือใส่อีกบ่
สิมันเดียว
บ่แหละบ่กล้า
พอแล้ว
กันมักบ้านนอกเฮาเขาบ่ได้ใส่ดอกกระเทียมแต่เฮาอยากให้มันหอมซื่อๆดอก บ้านนอกอีหลีเขาบ่ใส่เนาะกระเทียมเนาะแต่กรอบเนาะ
ใส่
หมักทิ้งไว้ก่อนให้มัน ให้มันหอม
อ๋อ ขันปานนั้น
หมัก ทิ้งไว้ก่อนแล้วค่อยมาย่าง
อ่าหมักทิ้งไว้ก่อน กับไฟจะหมดแล้วครับ